ข้อความภายในตัวตนของคุณที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้ คุณกำลังต้องการที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้พบเจอกับการพัฒนาและเติบโตมากขึ้นใช่ไหมคะ คุณอยากที่จะไปยังจุดที่สูงที่สุดในชีวิตของคุณ คุณอยากที่จะได้พบเจอกับคำตอบบางสิ่งบางอย่าง ความสุขที่คุณตามหามาตลอด แต่ตัวคุณยังมีพลังงานของความรู้สึกผิดหวังเสียใจกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ คุณไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรมันได้แล้วนะคะ แต่คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเล่าเหตุการณ์เหล่านี้ให้ใครฟังค่ะ คุณรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกว่าคนรอบข้างของคุณเขาไม่ค่อยเข้าใจคุณ แล้วเขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมคะ ตัวตนของคุณอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า ความสุขที่คุณพยายามที่จะไขว่คว้ามัน ความสุขที่คุณตามหามันมาตลอดชีวิต จริงๆแล้วมันอยู่กับตัวคุณอยู่แล้วค่ะ แค่คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง ปรับสมดุลจิตใจของคุณให้ดี พึงพอใจในสิ่งที่คุณเป็น คุณก็จะสามารถมองเห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้าคุณได้นะคะ แล้วคุณก็จะสามารถบูสต์พลังงานดีๆ พลังงานบวกที่อยู่ในตัวคุณ ให้คุณได้กลับมามีความเข้มแข็ง กลับมามีความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ชัดเจนต่อตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และสามารถที่จะดึงศักยภาพในตัวคุณ ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำทุกสิ่งนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่การพัฒนาและเติบโตมากขึ้นค่ะ แล้วคุณก็จะได้พบเจอกับความสมหวัง ความฝันอันสูงสุดที่คุณรอคอยมาตลอด ผู้คนจะให้การยอมรับในตัวคุณ ชื่นชมในตัวคุณ และจะมีแต่คนที่คอยสนับสนุนคุณ ส่งเสริมคุณอยู่เสมอนะคะ ให้ชีวิตของคุณได้พบเจอกับความมั่นคง ความมั่งคั่ง ได้กลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในแบบฉบับที่คุณต้องการได้สำเร็จนะคะ แม่หมอขอข้อความที่ตัวตนของคุณอยากสื่อสารอีกหนึ่งใบค่ะ Moving forward ตัวตนของคุณอยากจะให้ตัวคุณเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณค่ะ การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ตัวคุณได้พบเจอกับความมั่นคงในชีวิตอย่างที่คุณต้องการได้สำเร็จนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ชีวิตของคุณได้พบเจอแต่ความโชคดีนะคะ